แฟนคลับทะลักจนแถวของเป๊กผลิตโชติขายเสื้อหมดก่อนใครนะคะ บอกดีกรีความฮอตที่สุดในงานคนหล่อขอทำดีแล้วค่ะ ยิ่งกิจกรรมเพื่อสังคมแบบนี้เหล่านุชนะคะ ก็คือกลุ่มแฟนคลับเขานะก็มาช่วยกันนะคะ เหมือนตอนภัยพิบัติและเหตุกู้ภัยถ้ำหลวงค่ะ ก็ระดมเงินบริจาคกันในนามเป๊กนะคะ ครั้งนี้รายได้จากการขายเสื้อยืดที่ผลิตจากขวดพลาสติกค่ะ ก็จะเป็นทุนปฏิบัติหน้าที่เพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะของเหล่าดาราในโครงการคนหล่อขอทำดีต่อไปค่ะ หลายคนก็ใจหล่อสมชื่อโครงการนะคะเพราะรักงานการกุศลอยู่แล้วอย่างคุณปั๊บโปเตโต้นะคะเคยนำภาพถ่ายฝีมือตัวเองเนี่ยสกรีนทำถุงผ้านะคะหาทุนให้มูลนิธิเด็กอ่อนบ้านปากเกร็ดค่ะแล้วก็ในโครงการนี้เตรียมไปเยือนถิ่นทุรกันดารนะคะส่วนนักแสดงดาวรุ่งเจมี่เจมส์ค่ะจะควงเจเจกัปตันปารีสนะคะตั้งแคมป์ออร์แกนิกขยายพันธุ์ป่าไม้นะคะด้วยการดีดเมล็ดพันธุ์นะคุณกฤษฐา
ค่ะก็เหมือนที่เราใช้หนังกระติกอะเนาะดีดเมล็ดพันธุ์ไปในช่วงที่เมล็ดเนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในป่าลึก
นะคะเข้าไปไม่ถึงนั่นแหละใช่ไหมคุณเกรซวรินทร์บอยปกรณ์จะไปช่วยท้องทะเลค่ะทางถนัดเขาเลยเนาะสร้างปะการังเทียมนะคะขณะที่ต่อธนภพนะคะเตรียมทำโพรงนกเงือกเทียมเนี่ยไม่รู้น้องต่อรักเดียวใจเดียวเหมือนนกเงือกด้วยหรือเปล่านะ
นะคะ ใช่ แหม <laughs> นี่น้องต่อนะคะ
คุณโอ๊ตปราโมทคชาเนมเกสโนวานะคะจะไปทำแนวป้องกันคลื่นด้วยไม้ไผ่ที่สมุทรสาครค่ะส่วนเจมส์จิจะไปทำธนาคารรีไซเคิลพร้อมให้ความรู้เด็กๆเป็นโอกาสดีที่คนบันเทิงจะได้ทำเพื่อสังคมทั้งหมดเลยค่ะ
การที่จะนำ
ดีใจมากครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับที่มาช่วยกัน อุดหนุนเสื้อของเรานะครับ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ เข้ากับโครงการมูลนิธิต่างๆ แล้วก็เอาไปช่วยเหลือ หลายคนยังไม่ทราบนะว่าสมัยเนี้ยนะเสื้อยืดแบบนี้นะครับ ผลิตจากขวดพลาสติกนะครับ จริงๆแล้วผมก็อาจจะทราบรายละเอียดไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าน้ำดื่มขวดพลาสติกของเรานะครับ14 ขวดนะครับ เป็นต้นไป สามารถนำมาผลิตเป็นเสื้อยืดแบบนี้ได้นะ
เรามาเป็นนักแสดงเราก็ไม่ค่อยมีเวลา แล้วเราได้ร่วมโครงการดีๆแบบเนี้ยเราได้ช่วยเหลือแบบโลกของเราด้วยใช่ครับสภาพอากาศบ้านเราตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่าเป็นยังไงใช่ครับผมมีฝุ่นถ้าทุกคนช่วยกัน แล้วก็มาร่วมโครงการกันก็คงจะดีขึ้นนะครับผมใช่
อ่ะฮะบางคนเขามีแนวคิดแล้วว่าจะทำอะไรบ้างมียังนะ
เอาจริงๆแล้วผมอะอยากเก็บขยะ ที่ทะเลครับผมอยากไปทะเลเพราะชอบทะเลอากาศดี เราไปเก็บขยะแล้วก็จะทำให้ ทะเลเราดูสวยงามขึ้น แล้วก็เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวเงี้ยครับแล้วก็ ทะเลเราก็จะสวยแบบเอ้ยประเทศไทยทะเลสวยอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยผมเหมือนฝรั่งแถวไมอามี่ที่พาเด็กๆมาเที่ยว
ก็มีดราม่ากันตั้งแต่แถลงตัวคนหล่อแล้วนะคะ คนหนึ่งค่ะก็ถูกพูดถึงตอนเปิดตัวว่าอ้าวทำไมอยู่ในกลุ่มคนหล่อขอทำดีด้วยนะคะ คุณโอ๊ตปราโมทย์นั่นเองค่ะก็ถูกตั้งคำถามเพราะว่าภาพลักษณ์นั้นก็นะแสบเสียวอย่างที่เห็นนี้นะคะ แล้วก็มีข่าวติดเทรนด์เรื่องของความสัมพันธ์ด้วย มาคราวนี้ค่ะ พี่ๆนักข่าวก็ขอมารุมแบบนี้นะคะ เพราะตรงกับช่วงที่เพื่อนสนิทคุณป๊อปปองกูลก็เจอมรสุมรักซ้อนอยู่ ก็เลยต้องโดนคำถามไปด้วยนะคะ โยงกันไปโยงกันมาแบบนี้ คุณโอ๊ตพูดเน้นย้ำว่าแม้จะไม่ได้เห็นว่าสิ่งที่เพื่อนทำนั้นถูกต้องนะคะ แต่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากให้สังคมเนี่ยวอนขอว่าให้หยุดบูลลี่นะคะ เพราะว่าส่งผลต่อสภาพจิตใจเพื่อนหนักอยู่นะคะ เจ้าตัวก็ออกมายอมรับผิดแล้วด้วย ก็ตอนนี้ขอแทนเพื่อนอยู่ค่ะ
ผมเนี่ยกับน้องคชา
เรื่องของการทำผิดก็ว่าไปเรื่องของการทำผิดผมไม่ได้สนับสนุนแล้วผมก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยกับสิ่งที่เขาทำซึ่งผมก็บอกด้วยความสัตย์จริงผมก็ไม่โอเคแต่ผมก็ทำได้เต็มที่คือให้กำลังใจแล้วก็บอกว่า วันที่เราแย่ เป็นพี่ป๊อปนี่แหละที่อยู่ข้างเราฉะนั้นผมก็บอกมันว่าฉะนั้นวันนี้พี่แย่ผมจะไม่ทิ้งพี่เว้ยแล้วผมก็จะอยู่ข้างๆพี่ คือคนเราบางที มันเจออะไรหนักๆและเรื่องนี้มันหนักกับเราเยอะเราก็รู้สึกว่าโหผมไม่อยากให้ทุกคนไปลุมด่าจน ถ้ามันคิดสั้นขึ้นมาแล้วมันเป็นอะไรไปอ่ะถามว่าพี่ๆทุกคนรวมไปถึงคนที่ลุมด่าทุกคนอ่ะ โอเคหรอ แล้วผมไม่อยากมีผีเพื่อนไงคือผีเพื่อนมันรู้ว่าบ้านเราอยู่ไหนบ้าง
ส่วนตัวผมเองอะเนาะผมเชื่อว่าไม่ว่าใครก็ตามก็ต้องเคยมีก้าวพลาดมีหกล้มอะไรกันบ้างอะครับก็แค่เราต้องลุกขึ้นมาล้มได้แต่ก็แค่ไม่ถอยแค่นั้นเองล้มก็หยุดพักอยู่กับที่ รักษาแผลที่เราเจ็บอยู่นิดนึงแล้วก็เดินต่อครับ
ไปแหล่งอนุบาล
บอยปกรณ์ก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของกิจกรรมคนหล่อขอทำดีด้วยนะคะ ต่อเนื่องมาเกือบ 10 ปีแล้วล่ะค่ะ จนเคยถูกแซวว่าแหมเป็นเจ้าของโครงการหรือเปล่านะจริงๆไม่ใช่มาร่วมงานกับโตโผนิตยสารชื่อดังนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ อืม
ส่วนน้องเล็กสุดปีนี้คือคุณบาสสุรเดชนะคะ ดูเป็นหน้าใหม่วัยเพียง 19 ปีก็จริง แต่ว่าก็คือแจ้งเกิดจากซีรีส์วายก็ดังไกลไปถึงจีนนะคะ มีละครเจาะคิวให้เป็นพระเอกอยู่แล้วถึง 2 เรื่องค่ะ ซึ่งโครงการแบบนี้ทำให้ดาราได้เห็นพลังของแฟนคลับที่มาหนุนตัวเองนะคะ ก็ทำให้แต่ละคนนั้นมีแรงทำเพื่อสังคมต่อไปค่ะ
แต่ละบ้านก็พกป้ายไฟกันมาเต็มเนาะ